สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำการทำ Loading Overlay นะครับในหน้าเว็บไซต์นะครับ เวลาที่เราเปิดเว็บไซต์ขึ้นมานะครับ เราก็จะมีให้เราก็จะให้มีหน้า Loading นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับก่อนที่จะเปิดเว็บก็จะทำให้เว็บของเรานั้นมีความน่าสนใจนะครับ มีวิธีการทำ Loading Overlay ทำอย่างไร เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็เปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า ซี ดี เอ็น jQuery อ่ะตรงนี้นะครับ ซี ดี เอ็น jQuery นะครับ แล้วก็เข้าไปที่เว็บ jQuery Library นะครับ ซี ดี เอ็น เจ เอส ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลย นี่ก็จะมาที่หน้านี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับมาตรงนี้นะครับ copy script นะครับแท็กตรงนี้ตรงกลางนี้คลิกหนึ่งครั้งนะครับ เป็นการ copy คำสั่งตัวนี้แหละนะครับ จากนั้นกลับมาที่โค้ดของเรานะครับนี่มาที่เว็บแอปของเรา มาที่หน้า Index ของเรานะครับ และมาตรงนะครับก่อน slash head เนี่ยนะครับวางลงไปนะครับเคาะ enter ก่อน slash head ลงไป control V ลงไปแบบนี้ครับ เมื่อเราได้ ซี ดี เอ็น ของ jQuery เสร็จนะครับโอเคนะครับ เราเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งและพิมพ์คำว่านะครับ loading overlay อ่า loading overlay นะครับ L O A D I N G วรรค overlay แบบนี้ จากนั้นกดปุ่ม enter ครับ แล้วก็เข้าไปที่เว็บแรกเลยนะครับ jQuery loading overlay นี่ตัวนี้นะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลยครับ เนี่ยก็จะได้หน้าตาแบบนี้ครับ ออกสีเขียวๆนิดนึงนะครับ วิธีการนะครับ หรือถ้าเราดูตัวอย่างตัวนี้ครับ try jQuery loading overlay ลองคลิกดูนะครับ นี่คือที่เราจะใช้นะครับ ที่เราอยากได้แบบนี้แหละ โอเคนะครับ วิธีการนะครับ เราก็เลื่อนลงมานะครับ มาตรงนี้นะครับ ซี ดี เอ็น นะครับ ให้ copy code ตัวนี้ ซี ดี เอ็น ตรงนี้นะครับ คลิกขวาคัดลอกเลย กลับมาที่สคริปต์ของเรานะครับ แล้วก็มาวางต่อตัวนี้แหละนะครับ ต่อจาก jQuery ตัวนี้เนี่ยเคาะ enter ลงไปนะครับ แตะ select head ลงไป Ctrl V อ๋อ โทษทีนะครับ มันจะต้องใส่สคริปต์ก่อน โอเคนะครับ อ่า ก็พิมพ์ขึ้นมาเองก็ได้นะครับ สคริปต์ดูตัวอย่างตัวนี้เลยนะครับ สคริปต์วรรค src src เท่ากับอย่างเงี้ยนะครับ แล้วค่อย Ctrl V ลงไปนะครับไม่ต้องเป็นสีแดงนะฮะ แล้วก็นะครับข้างหลังก็นะครับปิดแท็กแล้วก็ slash script นะครับ slash script แบบนี้นะครับ ปิดแท็กโอเคนะครับ อันนี้จะเป็น ซี ดี เอ็น ของตัว loading overlay นะครับเนี่ย loading overlay นะครับ เมื่อเรานะครับใส่ สอง อย่างนี้แล้วนะครับ เวลาจะเอาไปใช้งานนะครับอ่าเราก็มาดูตัวอย่างการการเรียกคำสั่งไปใช้งานนะครับ เราก็เลื่อนลงมาเนี่ยว่าวิธีการพิมพ์คำสั่งเอาไปใช้ยังไง เขาก็จะอธิบาย action นั่นนี่นะครับ เดี๋ยวเราเลื่อนไปเอาตัวอย่างเลยก็ได้นะครับเลื่อนไปล่างๆนิดนึงนะครับ มันจะมี example ให้เราดูอยู่ animation เนี่ยมี example มาให้อยู่นะครับนี่ example หนึ่งนะครับ เราก็นะครับ copy นี้เลยนะครับ loading show ตัวนี้ก็ set time out ก็คือนะครับให้มันโชว์กี่วินาทีแล้วก็ให้มันหยุดหรือว่ามันปิดไปเองนะครับ ก็ copy ตรงนี้ พอ copy เสร็จนะครับ เราก็กลับมาที่โค้ดของเรานะครับ โค้ดตัวนี้จะต้องไปวางที่ JavaScript นะครับ ตรงนี้นะครับ script slash script นะครับ ก่อน slash body เนี่ยเราต้องมีแท็กชื่อว่า script slash script ก่อนนะครับ แล้วก็ Ctrl V ลงไปแบบนี้นะครับ ตัวอย่างนี้นะเป็นโชว์ สาม วินาทีค่อยหายไปนะครับอ่ะบันทึกไว้ เสร็จแล้วเราลองมา refresh หน้าจอดูครับว่ามันทำงานไหม นี่นะครับมาแล้วเนี่ยครับนี่คือนี่คือตัว loading overlay นะครับสามวินาทีนะครับ ถ้าเราอยากให้มันโชว์เร็วกว่านี้ก็ลดเวลาลงนะครับ สามพัน ก็คือ สาม วินะครับ ถ้าอยากให้โชว์แค่ หนึ่ง วิก็ หนึ่งพัน นะครับ โอเคนะครับ บันทึกแล้วก็ลอง refresh ดูนะครับ เวลาเปิดหน้าเว็บนี้ขึ้นมาปึ้งนะครับ โชว์แป๊บหนึ่งแล้วก็หายไปนะครับ เวลาเราจะนะครับคลิกล็อกอินก็ให้มันโชว์ขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนเว็บเปลี่ยนเพจอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะทำให้นะครับเว็บของเรานั้นมีความน่าสนใจขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากทำ loading overlay นะครับ ก็มีขั้นตอนง่ายๆ เพียงแค่นี้นะครับเนี่ยก็แค่ copy ตัวนี้มาวาง แล้วก็โค้ดตัวอย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไปในสคริปต์เราก็ได้ loading overlay มาใช้งานในเว็บของเราเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ โอเค พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ